ผู้หลายตัวลางานฟรีเนาะ
ถุงหิวแม่
โอ้ยงานไงไผก็อยากมาล่ะ เห็นผู้สาวบ่จะมาบ่เสียวเลยเสียวเลย
คุณหนู
คือหลายแต่ครับแม่ป้าจะได้ผมสิเลือกได้
ป้าละคิดอย่างนี้ขอบคุณเศร้า
เขารอกันดอกเฮ้ย
ผมเลือกแม่ป้าได้บ่สั่น
พยายามไปทางขุนประหาวิลานกับคุณเศร้าแม่ป้ากินยา
น่ารักซะเหลือเกินนะค่ะคุณหนู
แม่ป้าครับผมหิวเข่าว
เขาอ่ะคุณถ้าคุณไม่ขอคุณเศร้า
นะครับ ไปครับพ่อ
ไปลาไป
ไปเอาหาเขากินดีกว่า
อ่อนเนาะ หรือว่าอยู่ทางคุณบอกค่ะ
ลาลาไป
เอ้า
อ๋อ
โอ้ตายตายตาย
คุณหนูเจ็บปะค่ะ
ขอโทษครับคุณ
เพิ่งออกกันได้ไหมล่ะ
ขอโทษนะคะน้องฉันตกลงก็ล้นไปนิดนึงค่ะ
ไม่ตัวยังนี่
เอ้า
ลา
ครับ
ขอเงินเนี่ย
เอาไปให้ยังครับแม่ป้า
ให้อาหารสัตว์เนี่ย
อุ้ยเบิ่งดีๆก่อนนะ
มันเสือหรืองูเหลี่ยมเนี่ย
ไปเบิ่งใกล้ๆแม่ป้า
ตัวบางไงเว้ย เสือ มันห้องมันเป็นแมว
คุณหนู อีกระป๋อมก้านเหลมันว่าแม่ป้าเป็นสัตว์
เป็นกระปอมบ่
แม่ป้าขอเงินจาก20 บาทนะจ้า
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะแม่ป้า
แม่ป้าสิไปซื้อปืนอารมณ์มายิงมัน
แม่ป้าบ่ได้เอาเงินมานำบ่
ไม่ได้เอามารับจ้าบาทเฝ้าน้ำคุณหนูอีแม่ป้าเลี้ยงรถสั่น20 บาทค่ะคุณหนู
เอาแม่ป้า
นะ นะ
กระเป๋าเงินอิงฟ้าเสีย
ตายฮะคุณหนูถิ่มใช้บัตรที่นี่ คิดตรงดีๆดูค่ะมันเป็นเรื่องไปเรื่องของน้ำคุณบอก
แม่ป้า
คะ
อิงฟ้านึกออกแล้ว
อยุ่ใส่คะ
เมื่อกี้อิงฟ้าย่างต่ำกับผู้ชายคนนั้นต้องเป็นผู้ชายคนนั้นอย่างแน่นอนเลยที่เอากระเป๋าเงินไปนะแม่ป้า
คุณหนูมั่นใจ
มั่นใจ
แม่ป้าจัดการมันเอง ปากกันนี่
เพื่อนไผ่
เอิ้นมึงอะไร
โอ้ยผู้หญิง ผู้หญิงจ้า
แต่ ใครมองไหนเป็นผู้หญิง
นี่ไงนะหวานๆนี่
มองไหนหวานสุด
ข้าง
ปากกันเท่าหน่อย
เออดีเนี่ย
อีปากกันนี่
ว่าพนักงานเก่าน่ะล่ะ
อีกระเทยบ้าปี
ผมไม่ได้ชัยภูมิ
ฮะ
ไม่ใช่ชัยภูมิ
มาแต่อำเภอไหน
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
รถน้องเขาบ่หอดบ้านสูติ
เนี่ย
มันสั่น
คู่กันแจกอยู่น้องนั่นน่ะ
กินเบิร์ด
ทำไมมา
น้องบัวบ้านกูก็ไปด้วยกันปากกันนี่
ไม่อยากมีปัญหาอย่าง
ผู้ใดอยู่ข้างหลังมึง
ร้านกู
หลานมึง
เออ อ้าว
ไม่ได้เกิดเรื่องขึ้นเลย
อย่างล่ะ
ตำรวจสร้างเลิกสิ
เขากรีด
ผมเขากรีดว่ามันเสียงนกหวีดสะดอก ปากกันนี่
เนี่ย
หลานมึง
จะเปลี่ยน
เมื่อตะกี้ย่างต่ำกับผู้หนูของฉัน
ตาม
ทำไมกระเป๋าสตางค์ของผู้หนูหายไป
ฮะ
กูก็เลยเป็นสงสัยสงคุณว่าสูต้องเป็นโจร
ว้าวกระเป๋าทุกอะไรกันกับพวกกู
กูเป็นโจรในทางนักบุญแม่นบอ
โอ๊ยเอาละกูไม่ได้มาของคนมานั้น
เพื่อความบริสุทธิ์ใจ
เอาไปสุดอย่างนี้
ต้องให้กูค้น
อาจจะมาคนอย่างนี้จะมาไม่ได้เอา
ไป
เอา แม่ป้าอุ้ย มันยังหลายเอา
โอ้ยแม่มันอย่างสีบอกเสื้อมันหาบ้านยวดอนามัย
ของผัวกู
เอาว่า คุณ โอ้ ขอโทษครับ
มือต่ำนมฉันค่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจหรอกครับคุณ
คุณไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าฉันตั้งครรภ์ไปแล้ว
ใส่กูบ้างไง
โอ้
ใส่ดีๆก็ดู
โอ้ยเห็นว่าเราเป็นดาราหนังโป๊กู
เออมันถึงหนัง
โอ้ย
อย่างเบิ่งอย่าง
ใส่มึงตั้งขั้นใส่
นี่ดิ
โอ้ยจังเดียนละดิ
ทองอ่อนๆ14 มือ
เอ้า14 มือยังปันนี้ ชอบเก้าเดี๋ยวมันจะมาเรียนกูทีนี้ แจ็คกูจะเศร้าให้
เอาเก้าเบิ่ง
เอาตาย ยังละมันเนี่ยเรียนรีบบันนึงโอ้ยจะคลอดแล้ว
เอามันคือลูก
นี่นี่หัวโพแล้วนี่
มันเป็นหัวลูก
หัวไผ่
หัวควายกู
อุ้ย
ตลกโลกจีนออกฉากในกระบายก็หนีกู
คือบอกท่านเนาเนาะ
คุณหนูมันคือบอกท่านเนาอีหลี ดูแม่ป้าดู แม่ป้าหามึงเร็วเอามึงรับกูมาอย่าง
ให้กูไปน้องมึงเนี่ยกูตื่นสลบน้องมึง
คุณหนูเป็นคนมึงผู้ชายคนนั้นเลยค่ะแม่ป้าติดคนมึงบักกระเทยหน่อยนี่เอง แม่ป้ามา
นี่คุณยางต่ำกับฉันมาหันคุณเป็นคนออกกระเป๋าเงินฉันมาเป็นบ่
อ้าวคุณ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
คุณสิบรู้เรื่องได้จังได คุณคือผู้ต้องสงสัย
เอา
เอากระเป๋าเงินฉันมาเดี๋ยวนี้เอามา เดี๋ยวนี้
นี่คุณ ผมบอกอยู่ผมไม่ได้เอาไป คุณสีเสือบ่
ฉันบ่เสือ
ได้ มา ขันคุณมาเสือน่ะ ขันคุณมาเสือผมเนี่ย ผมสิแก้ผายเบิ่งเดี๋ยวนี้คุณสิเบิ่งว่าเนี่ย หันมา
เบิ้งจ้าเบิ้งหันมาแล้วจ้า
เบิ่งบักท่านเนาสิครับ
โอ้ยเน่าก็กินเด้อรุ่นนี้
เสือผมยัง
เสือละลาฉันเสือคุณละลา
เสียเวลาดีๆเลย
เดี๋ยวก่อนอายบ่าวพี่ชายผู้ลูกน้อง น้องนี่เป็นคนก่อขอโทษชายที่ใจไหล ทางอายขึ้นละทง น้องนี่ขอกราบก้มเสียมาบนในเครื่องหู โปรดได้หันมาดูบ่าวพี่ชายอย่าเคืองแค้น
มีอย่างไรครับ
คนที่แค่และใส่แบบนี้ พี่ชายเห็นมี หรือบ่
ผมไม่เคยเห็นหรอกครับ
แม่ของนางเพิ่งคิดต่อให้น้องขอ พ่อหน้าสิจ้าเว่าสั่งควม
ลองหาเบิ่งดีๆคุณว่าอยู่ทาง
หากบ่ได้อยู่รวมแม่เล่าห่วงถึงวันตาย ให้พี่ชายสงสารแม่ของนางที่เสียสิ้น ใจทวินอยากพอนา คนที่แม่คะนิ่งหา ว่าน้ำมา ก็แล้วแต่ น้องนี่สงสารแม่หากบ่เวเกาเว้าคิดน้ำเจ้าอยู่บ่เศร้า
เป็นความจริงที่ครับคุณ
คุณหนูครับ คุณหนู
เอา
หยุดก่อนเจ้าคุณหนูเล่าเรื่องอีหยัง ให้รีบกลับคืนวังพอสั่งคำมานำเอิน หากบังเอิญได้พ่อนา บัดนี้ถึงเวลา สิพาเจ้าคืนที หากว่ายังบ่มักดี ก็ตามที่ไผสิกัน ลองมาขัน ว่าบ่ยอมแน่ ให้มา แม
เก็บผ้ากันเมื่อสัมมุฉันมาได้อยากเมื่อ
่ คุณหนูครับคุณหนูกลับบ้านกับผมเลยครับคุณหนู
หยุด
จอดจอด
นี่คือผู้บ่าวฉัน
ฮะ
เอาไอ้ความเป็นอะไรครับคุณหนู
คุณ
ผมซื้อผาหลวงครับ
ผาหลวง
ครับอยู่เบื้องหน้า
ผู้ชายกลุ่มนั้นที่มาทำลายฉันซอยฉันแอบผาหลวง
ฮะ
ซอยฉันไอเด้อ
ซอยพวกฉันเลยค่ะเขาจะมาลงนาด่านทอกให้ฉัน
นี่คุณต้องการอะไรอย่าง ผู้หญิงคนนี้เป็นบ่
แมน
ขันอยากได้นะ มา เอามาเลย
เฮ้ย บักหนาก่อน
ตัวครับ
เรื่องนี้นะมันบอกเกี่ยวกับมึง
ใจเย็น
ถอยออกไปถ้าไม่อยากมีปัญหาถอยไปคุณรู้ครับ
โอ้ย
ขอบคุณเนาะ
อิงฟ้าถึงฟ้า ใช่ละมันไปตายใช่ละ
พูดหนึ่งพูดหนึ่งพูดหนึ่ง
ผู้ใดล่ะ
เอา
ไม่ยังพูดแม่ไม่ยัง
ถามว่าตี
แม่ เอาฟันกัน
เอาไว้มาสักปลาแท้
เออ
ไว้นาง เลือดไหลสดๆเลยหัวเขาแตก
รู้จักซื้อกู
เอาคุณนางฟังไปทั้งขางหลายเตียง
เลือดไหลแสง
จะได้ออกหัวเขา
โอ้ยพวกตัวคนเปลี่ยนเนาะ
โอ้ยเป็นเจ้าเห็นไหมแล้ว แต่ชีเดียนให้
คุณถือฟันแขน ผมสิพาคุณเมื่อบาน
เออ
พ่อของผมนั้นเป็นหมอยาสมุนไพรพอดี
โอ้ยพอดีแล้วแม่ป้าก็คิดจะกินต้มดองเต้าสมุนไพร
ฮะโอ้ยมันสิแตก
ป้า แม่ป้ากระสิเมียน้ำกูข้านหาบแล้วกูไง
แม่กับแมวอย่างวะนี่
คุณหนูบางทีจะทำแผลให้ค่ะ
บ่อยู่น้ำเด้อจังสิ
หยุดหยุดเรียน